ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ bombaygamer นะครับ วันนี้ผมก็จะไปเล่น อยากเล่นฟาร์มอะตอนนี้ นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เล่นธรรมดานะ ไปเกียนเล่นๆ ไม่รู้ว่าจะโดนเกียนหรือ เราไปเกียนเขานะครับ คิดอยากเล่น The Flash ฟาร์มนะครับ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ก็อยากลองอยู่นะครับ ทำไมไม่กดล่ะหนู อ้าวไม่กด เอาใหม่ครับ สุ่มมาใหม่ก็ได้ โอเค เจอเรียบร้อย อ้าว เราไปกดเอาดีเฉย The Flash อยู่ในวันเนี้ย หาก่อนนะครับ The Flash มันเป็น Assassin ไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับ เจอแล้ว นี่ไง เนี่ย เสียงแหบเลยตะกี้ กดไปเลยครับ เข้าเกมมาเรียบร้อยก็เข้าป่าไปฟาร์มนะครับ จังหวะนี้ มาดูกันว่า The Flash ผมจะเล่นได้ดีสักแค่ไหน เคยมาฟาร์มหลายครั้งอยู่นะครับ ก็โหดอยู่นะ ผมเล่น เนี่ย อวยตัวเองจริงๆเลย The Flash ขอบใจเพื่อนที่มาช่วยตีนะครับ สวย ดีมากเพื่อน แหม ทีมเราดีจริงๆ เนาะ ด้านล่าง บวกกันแล้วครับ ด้านล่าง เรียบร้อยครับ ถอนตาย เปิดลายไปหนึ่งดอก เราก็ฟาร์มก่อนครับ ไม่รีบ เนาะ ป่าหาย เฮ้ย หยามผมนะ เอาป่าผมไปทำไมอะ ตอนนี้ก็รีอยู่ในพุ่มก่อนนะครับ อะไรล่ะอะไรล่ะฮะ อะไรล่ะ โอเคนะครับได้ไป2ตัว โอเค ฟาร์มก่อนครับ เอาละนายเอาละนาย ตะกี้หมัดรัวเรามาช้าเกินไปนะครับ แถมอยู่ในป้อมไงตะกี้ไม่กล้ารอ2วิ เอาบัฟผมไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราเล่นดี เราก็ชนะเขาได้ โอเคไม่ชนะไม่ได้ละ โอเคนะครับตายครับ สงสัยต้องลงไปเอาบัฟแดงก่อนนะครับถ้าบัฟแดงเกิดต้องลงไปเอาบัฟแดงก่อน ชอบขโมยบัฟแดงจริงๆเลย เอาต่อยไม่โดน ไม่น่ามากลางเลยครับน่าจะไปด้านล่างดีกว่า โอเคได้ ตายแน่นอนถอยก่อนครับ ผมไปแล้วผมไปแล้วโอ้รอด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 ไหมเนี่ย ไม่รอดแน่นอนครับ โอเคไม่รอดตายครับเอาใหม่เอาใหม่ โอเคครับ ได้เวลาแก้แค้นนะครับใครที่ฆ่าเราเราจะไปแก้แค้นมันคืน นั่นไงมันอยู่กลางไอ้มูรัด ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่ไอ้นี่ โอเคสวย แหมมาวิ่งเข้าป้อมเรายามกันเกิน โอเคเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเอาเลยเลย เอามูรัด โอ้ฟันอารัมผมแห้งไปเลยครับ คาฟี่อยู่ในป้อมหรือเปล่า ไม่อยู่ไปไหนวะ ป้อมฟรีไปดิ โอเค นั่นไงเจอแล้วคาฟี่นี่เรา ลงกลางบวกกัน เอาเพื่อนเราตายอยู่แล้วครับ โอเค เอาผมตายเนี่ย โอเคได้ นึกว่าจะตายแล้วนะครับรอดอยู่รอดอยู่ นั่นไงเอาแล้วด้านล่าง ไล่ฆ่ามูราดกันเลยทีเดียว เอาครับพี่นี่ เฮ้ยอย่ายิงกันดิ โอ้โห ไม่น่าใช้อันตีเลยครับ เสียอันตีฟรี เราจะไปบวกกับคาฟินี่ อุ้ย ไม่ได้แล้วครับมันวิ่งหนีแล้ว ถอยถอยโอ้ ห้าวเกินครับตายไปเลยครับ โอเคนะครับเกิดมาแล้วด้านบนก็ฟัดกันเลย จังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนครับ เอาวิ่ง วิ่งเลยคลิป ตรงกลางตรงกลางเอามังกรก่อนไหมเอามังกรก่อนมาเพื่อนนะ เพื่อนจะเอาไหมเนี่ยโอเคเอาอยู่ครับ สวย ทำไมไม่ตีให้ตายล่ะเพื่อนเรา ตรงกลางมีใครอยู่ไหมผม น่าจะไม่มีนะครับ นั่นไง เอาเฮ้ยเวรกรรม โอเคได้อยู่ครับสวย โอ้ผมตายเลยครับไม่น่าวิ่งใส่เลย โอเคนะครับ ตะกี้ตายโง่ครับ เดินไปโดนมูหลาดฟันตายครับ ไม่น่ากด skill หนึ่งกลับเลย ดูเหมือนว่าเกมนี้แพนด้าเราน่าจะ โหดนะครับดูดิ แพนด้าแบกทีม มูหลาด โทษทีนะลำไปฮิวเลือดใหม่นะจ๊ะ แถวนี้มีใครไหมยกแก๊งมาแล้วนะ สามสหายป่วนกวน อาจารย์กูปะเนี่ย โอเคนะครับ เอาต่อยลมอีกแล้วโถ ไม่อยากเข้าไปนะครับเดี๋ยวตายเหมือนตะกี้ไง เอา กาจะหนีนะครับตะกี้ เอาไหมเพื่อนเอาไหม เอาเลยไหม เอาคลิปเข้าก็เอาสิครับ เอาไม่ตายโถ โอเคได้อยู่ เอาตายหมด อย่างนี้ก็จบสิครับเพื่อนรออะไรอ่ะ โอเคโอเคจบได้แล้ว ชนะไปดี คิวนะครับเล่นธรรมดาไม่ได้ลงแรง ถือว่าก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับเกมนี้ เพนด้าสายแบก กดไลค์เพนด้าเลยครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับฝีมือเล่น The Flash ฟาร์ม ผมไม่ได้ MVP นะแต่ก็เล่นได้อยู่นะครับ 51นะครับตาย5ช่วย5ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ